แต่ขนาดเราพูดเลย
อ่าฮะ
เราพูดยังบอกเขาได้แหละ
อ่าฮะ มะมื่นกำลังสุก หอมได้ตี้เลย ฮะ
ออกนึงอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาพกยิงกันหมูป่าไอ้อะ
อ๋อมันถึงนี่หรอ
เก้าหมื่นเนี่ย ฟานกา หมูป่ากาอะ มันแล้วลงมาเนี่ยปักควิดเนี่ยกะ
เกี่ยวเปล่าไปนี่เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้พวกรอเหรอ
มันแล้วไอ้ลงเนี่ยปั๊บ ปักควิดเนี่ยน่ะ ดีมันเป็นยัง
ถึงจะหกรอว่ะแล้วอ่ะ
<laughs> รอบสองนะรอบแรกนี่นั่นอยู่ รอบสองแบบ มาคนเดียวเสียบวยหน่อยไง พอแล้วหมีขายอีกอ่ะ
ผมก็เหมือนกันแล้วมันควายเลยมันซื้อหรอ
<laughs>
นี่มาห้องว่าย้อนลายแล้วเนี่ย
ไม่ได้มาครับไม่ได้มา
งานอ่ะ
ติดงานครับ
ขอได้มาลองเขาหรอ
ลอง ยังได้ก็ต้องมาเล่นคือตั้งใจจะมาแล้วไงติดแล้วก็ว่าจะมาไม่ได้มา
นะ ผมที่แบบเสียเนี่ยถ้าคนห้าคนที่เล่นกับนี้แล้วนะ มันต้องลองอ่ะ
คือ หมูมีงานแข่งก็ดึง ออกไปปั่นอยู่แล้วไงคลอดอยู่แล้วไง ว่างๆอ่ะ อันนี้มันมีสนามฮะ
ต้องมาเนาะ
คือเล่นแบบต้องมาไง ไม่ได้แข่งก็ตึงจะมา <laughs> เผลอๆได้ดูวันเสาร์ วันศุกร์ก่อน วันพัดวันศุกร์ถ้ามีมันก็จะมา
ขอกันเนาะ
ครับหอบกำ ช่วงบ่ายๆนะ <coughs> จะได้ที่วันพัดอะวันพัดศุกร์ละวันเสาร์ไปได้ละ ตอนเมื่อแล้วอะมันมืดอะตอนที่ฝนอะ ปุ้งลงจากปุ้นมาเกือบเข้ากอไผ่อะ โอ้เดี๋ยวไผ่ก่อนหน้าพุ่นเจ้าหอนี้
พูดอย่างนี้เนาะ
ที่มันรอลิงลงมา เกือบไปอ่ะ <coughs> ที่มันเป็นยางอันดินอันนั้นไง ดินหนังหมูอ่ะ มันมืดไง รอบสองนั่นแหละ ฮะ รอบสองอ่ะ แบบเบรกแล้วเบรกก็ยังไหวอยู่นะมันมาแหงไงเตอะ
อยู่แล้วพี่เนาะ
รอบสองมันโล่งแล้วหรอ รอบแรกมันยัง
ไม่ว่ากันละที่คือของพ่อเว้ย
เนี่ยนะปุ่งเนี่ยกลับมา
โอ้นะแล้วผมตกซ้อมที่หมดเลยเด้อ
อ๋อ รอลิงจะข้านมาปุ่งเนี่ยแหละเศร้าเนี่ยพะท่อ มันดินมันมื่นอย่าหนังมูอย่า เกือบเข้าไผ่ต้นเนี้ยก่อนเนี้ย <laughs> มันมามันเสียจังหวะตกห้อง มันก็ไปอ่ะ
เตะเนาะ
สมื่นเฮียเนี่ย มันไหลรถเดือดเพะมาแล้วเศร้าเศร้าเศร้า แล้วเห็นอย่างรอบสองนะเขา ดินมันสมื่นเพราะว่ามันปั่นกันนักแล้วไง
แม่แล้วเว้ย แล้วจริงๆอะ
อย่างแล้วอ่ะ เบรกก็ยังไหลไง
แล้วกันกาก็อ่อนแล้วรอบสองอะ มีคนอุ้มเหรอ พี่ต้องสามรอบนะโอ้ถ้าสามรอบผมจะปอเลย
โอ้โห
<laughs> ผมโมโหเลยนะวันนั้นน่ะ
อ่าฮะ
ถ้าสามรอบผมปอเลย นี่เลี้ยวนี่
เดี๋ยวนี้ <coughs>
ชื่อว่าเลี้ยว ฮะ
ฮะ
ลงไหมเนี่ย
ลงเพ
โอเค
หนทางมันแยกไปแอวทางขึ้นทางบนได้แหม จริงๆทางแท็กมันจัดม่วนอ่ะทีเนี้ย
แม่
เขาบ้านนะ ที่เขาอัน หมู่เรือสเก็ตเขามาเล่นแล้วเขา ลงในคลิปอ่ะ
มันมีหลายตังค์เนาะ
ใช่ครับขึ้นไปแถวเนินบนปุ่นบนหอไอ้ก็
อ๋อที่มันเป็นหอที่หันไทยลงอ่ะ
หอพอไฟนะกะ หอเฝ้าไฟป่านะกะ ขึ้นไปบนพุ่น ไหลลงมาจัดม่วนอ่ะ
เขาจะนี่เนาะเปลี่ยนลายเขาเนาะ
ฮะ แต่อันนี้ มันแข็งไง มันเลยต้องจำกัดให้มันเป็น
นี่หน่อยเนาะ
วงกลมเนี่ย เนี่ย ขึ้นไปพุ่นลงตรงเฮก็ได้ ทางเจ้าบ้านไปซ่อเห็ดนั่นแหละ มันก็เลยลวดลวด ไปด้วยกันนะรถเครื่องเปิดถึงไปซ่อเห็ดหรอ เดี๋ยวสามสอนนี่จะขึ้นได้ก่อนนะ
โอเค
ฮะ
ลอง
ลองดูลองดู เขาว่าได้นะ
ไม่ได้เนาะ
อ่าฮะ
โอ้มันขึ้นได้สองตาพี่
ครับ ขึ้นนี่ก็ได้อ่ะ
ต้องขึ้นขวา อ๋อเนี่ยที่เขาถ่ายลงคลิปอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ เราขึ้นผิดแล้วพี่
ฮะ
มันต้องขึ้นทางซ้ายอย่างเดียว ปาด
ฮอดมันจริงไง
มาเก๋เด้อ
ขวามันจริงไง เอาขึ้นซ้ายเนี่ย
ไม่ได้พี่ถ้าขึ้นนี่นะ
อ่า
ต้องขึ้นซ้ายเนี่ย
ครับ
ถ้าไปขวาไม่ถูกเปล่า โอ้ถ้าขึ้นซ้ายได้นี่ โปรนะพี่ ปาด ตามที่เอาลงอะเนาะ
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมันต้องฟังป่านไปเซลฟี่ไป
ต้องลองให้ต้องลอง งานต้องลองหลายรอบนะ แต่นี่บรรยากาศได้เนาะ
บรรยากาศได้
น่าจดเบียร์ <laughs> เอ๊ะถ้าอย่างนี้นะเขาเนาะขุดทุกลอกนี่มันจะไหวก่อน
กดชกล็อกก็ได้อย่าพอได้อยู่
เนาะ
กดชกถ้ามีชกมือชกแฮนนะ
ของผมมันมีที่แฮนนะมันล็อก
เออ
ล็อกปุ๊บมันจะ
ขึ้นได้อยู่
โคตรกว่าเนาะ
ลองขึ้นซ้ายดู
ขอซ้ายก่อนนะ
ต้องส่ง ขวานี่ยาก หันต่อลงละขวา
ตอนนี้กับขนาดนั้น
ก็ก่อยซอยขึ้นเนอะ
อันนี้ผมไว้คนแหละ
กดหน้าอย่างเดียว เขาขึ้นได้นะ ได้นะ แต่วันแข่งก็ว่าแหมกำ <laughs> อะ วันแข่งก็ว่าแหมกำแต่ถ้าเกิดวันแข่งนี่ผมจุงล่นอย่างเดียว ฮะ จุงล่นอย่างเดียว มัน ขึ้นยากครับเนี่ยมันอยากแงกขึ้นเนี่ย ยกเว้นขาแรงๆนะเดี๋ยวเขา ถ้าพอนะ โดดมาตูมไอ้สามคนนะ <laughs> ล่างแหมคนหนึ่ง แต่จริงนะเนี่ย ถ้าเป็นแห้งๆอย่างนี้นี่พอได้อยู่ ถ้าเปียะๆนี่
ถ้าผ่านตรงนี้ขั้นได้กับไว้ได้นะ
ฮะแงกนี่นะ ลองนะลองไหม
อ๋อเท่าๆเดี๋ยวมาได้ดิ
ฮะ
ถ้าแน่ยกเลยมาได้ละ